สวัสดีครับนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับสวน DenFern นะครับหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับระยอง วันนี้อ่าคลิปนี้นะ คลิปนี้ก็ยังอยู่ยังอยู่กับลูกผสมใบคานคาราต้านะครับ ต้นแม่ต้นเดิมนะครับ นะครับ ก็ ลูกผสมนี้ก็คือลูกผสมใบคานคาราต้านะครับ เข้ากับไวกิ้งแอมแบล็กนะครับไวกิ้งแอมแบล็กอ่าไวกิ้งแอมพูราเรียแบล็กนะครับนี่ อันนี้คือพ่อนะครับ อ่าเป็นไวกิ้งแอมแบล็กนะครับ ส่วนแม่นะครับ เป็นใบคานคาต้า นี่ แม่คือเดิมนะครับ แต่พ่อจะสีดำ และก็ปากเขียวลายนะครับ ลูกผสมนี้ออกมานะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับ มีทั้งเขี้ยวสั้นเขี้ยวยาว มีสี เหมือนพ่อสีเหมือนแม่ก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะสีเหมือนพ่อ แต่ จะมีเขี้ยวสั้นหรือเขี้ยวยาวแล้วแต่เม็ดนั้นนะครับสำหรับสองต้นนี้ก็คือ ถือว่าเป็นตัวคัดฟอร์มนะครับ ไม้คัดฟอร์มเลยฟอร์มสวยๆนะครับ ครับต้นนี้นะครับนี่นะฮะได้ผิวสีดำนะครับ แล้วก็หม้อแข็งเหมือนแม่นะครับ ได้ปากเหมือนพ่อนะครับ แต่ต้นนี้ อ่านี่นะฮะมีเขี้ยวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ยังมีสีดำล้วน ปากดำด้วยอ่า ส่วนต้นนี้อ่ามาฝั่งนี้นะครับต้นนี้จะออกทรงป้อมนะครับ ดันได้ทรงทรงเหมือนพ่อมานะครับ ปากลายแล้วก็มีเขี้ยวเหมือนแม่นะครับ อ่าส่วนต้นนี้ก็ถือว่าฟอร์มสวยนะไม้คัดฟอร์มก็ราคาจะสูงนิดนึงนะครับ ก็ สำหรับคู่นี้นะครับเป็นลูกผสม ใบคานคาต้าเข้ากับไวกิ้งแอมแบล็กนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ แอดมินนะฮะข้อความเพจสวน DenFern ได้เลยนะครับ เราคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ